ใส่ว่าปากัน
ตำบักหุ่งเด้อพี่น้อง ตำบักหุ่งแซ่บแซ่บ
บ่ ปากันบ่แม่นบ่
ตอบกันว่า
หนูมาจับหนู หนูขา
โอ้ย แต่โอ้ยเอ๋บักบู
นี่บ่
เออ มึงนั่งนี่แหละ กูสิเข้าไปด่าแม่กูนี่
ขออนุญาต
ขออนุญาตด่าแม่ก่อนเด้อพี่น้อง
สวัสดีค่ะพี่น้อง
แต่แกงหน่อไม้มาปลูกอันปูกับ
เนาะ
มันอยาก
โดย
ตาย
แม่น ให้พอชิ้น
ออมเอ็นแม่เอ้ย ออมเอ็นมาแลงนะ
เอียนตายบ่
เอียนไปเนี่ย
มันตาย
ในครั้ง เพิ่นซื้อโลหนึ่ง
ง่ายไปหาเลือกกินนะ
โน่ไปใส่นี่ฮึ
คำๆ จังออม
ทางบ้านบ่
อย่าลืมเกือเป็ดเด้อ
เออ
เขาอยู่ใส่บอกเขา
ข้าวในไหในหั้น ยามมื้อเช้าน่ะเกือสามคัน ยามมื้อแลงน่ะสอง
เออ
มีคันอยู่ในกระสอบนะ ยามมื้อแลงสองคัน ยามมื้อเช้าสามคัน
ยามเช้า
เกือก็ใส่ติดรถนั่นแหละ
ยามแลงน่ะกินนอนแล้วกินสองคัน
โจ๊ก จะพากันไปเปิดน้ำมันขึ้นแข้งอยู่บ่
เปิดจนล้น เฮาเปิดลงอันนั้น เฮาก็เปิดใส่อีก ยังเหลือขันหนึ่ง
อ๋อ อายุ
อันนี้คือบุตรฉลาดเนาะ
เอาออกต้มกบนี่แม่
จะเป็นมาอย่างเนาะ
นี่กระปูนะ กระปูนะขึ้นมา
นี่ มีแต่ออมมาไหน
เออ
มันๆ นะ มันเก็บ
พี่น้องสบายดีเด้อพี่น้อง
ไปพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
ตำหุ่งเปียก
ใส่ว่าปากัน
พอท่านว่า
นั่นนะ ทางผัวนั่นนะ ว่าแล้วเสื้อผ้านี่อยากเอามา กันเอามาแล้วมันสิได้ปากัน
<laughs>
คุณป้าบอกว่า ยายสอน เข้ามาแล้วก็หาดเข้าไหวนี่เด้อ อย่าหาเรื่องหาราวหลาย มาเข้าไปแล้วเสียใจคิดฮอดเขา ไห้ฮอดเขา อีเหี้ยว
คุณป้าว่า ก็มันก็หักแพงแล้ว เอาบ่ได้สั่งหรอก บ่มีจังนี้อันสั่งนะ
จะมาว่าเป็นตาสั่ง
เดี๋ยวสุนั่งรถบ่ขึ้นมื้อแลงนะ
จะสั่ง
นั่งรถบ่
สั่งผัว
แล้วนั่งเครื่องบิน
โอ้ย นั่งเครื่องว่าซั่น นั่งเครื่องก็คือสิไปยังตอนแลงเนาะ ยายนี่ก็ได้ ก็ไปแต่เช้าแล้ว คันนั่งเครื่องก็ได้
โอ้ย กูได้สิมาเป็นบ้าจ้าง
ไปสิ เครื่อง แม่น
เท่าใดเนาะจ้างเครื่อง
โอ้ แม่นพันพุ้นบ่
เอาพัน
โอ้ พันกับ 3-4 แสนนี่มีแหละ เที่ยวหนึ่ง
คือว่า 500,000 ลอย บ่าวเสือลงมา
ไปกลับล้านหนึ่ง
อืม
มันก็แพงนะแม่
ก็บ่แพง
มันก็บ่แพง
แม่
บางเทื่อเว้า
คันว่า 500,000 น่ะ
มาเว้าแม่
แต่บ่แน่คือกันแหละ เฮาก็ได้เนาะ
เขาว่าย่องไว้
ขั้นต่ำบ่ได้ 500,000 นี่ เจ้าว่า 1,200 พุ้นบ่จักแม่
ข้อมูลมาจากอีแม่น่ะบ่เคยตรง บ่อยากเชื่อ
ถ้าอีนั่นค่ารถไปกลับ 500,000
แม่
ใส่น้ำตาลอีกบ่นี่
อืม คุ้งเหิม
ใส่ปลาแดกตัวใด
ปลาแดกขาวน้อยหนึ่ง มันเบิด ไปใส่ปลาแดกหนึ่ง ขาเรือ
มันเบิดกระหยางเข้ามาเอาหัว
เดี๋ยวปลา
เดี๋ยวมันลอยไปหาบ่
ก็บ่ว่าดอก มาซิม
ขนาดนั้นเอิ้นบอกมัน
มาซิมมันคือว่าพอดีปลาแดกนะ แต่พอดี
ปลาแดกเอ้ย ปลาแดกฟ้าขาวลอยมาหาแม่แน่ว่าจังซี่
แดกก็
ใช่ คืนนี้นะผิดกัน เมีย
โอ้ย ลงก็ได้
ประเด็นมื้อเช้านี่มันบ่ละเอียดเนาะแม่ เฮาเว้ากันน่ะ ว่าแต่เห็นแต่เขาผิดกันในผัวเมีย
เรื่องมันเกิดแต่เมื่อคืนค่ะ
ที่จริงน่ะเรื่องมันเป็นจังซี่ ที่ผิดกันน่ะ ผู้เมียน่ะวิดีโอคอลกับฝรั่ง
เออ
มันส่งของมาให้เบิ่ง บางนี่น่ะโทรกับอีสนี
เออ
อีสนีน่ะสิเอาหอยน่ะให้เบิ่ง
เออ
สิเปิดหอยให้เบิ่งแล้วบัก มันน่ะบอกบักนี่ว่า บักนี่ก็พร้อมเสียบเด้อว่าซั่น
เออ
คันข้อยเปิดให้เบิ่งนะ เจ้าก็พร้อมเสียบเด้อ นางจะมาอยากฮ้ายผัว
ก็เอ้ย เปิดให้เบิ่งนะ เพิ่นก็อยู่นำ เฮาก็ขอเพิ่น
บัดที่เพิ่นเด้อ บัดที่ <laughs> โอ้ย ยายสอนเกี่ยว
สอน นางมีความสุขดี นางผิดกันกับผัว นางมีความสุขดี เวลากบตลอดเลย
เนาะ
เอาลูกไปกินวันเกิดเมื่อคืนเด้
เออ ต้มแต่คืนนี่บ่นี่ ต้มเลยผัดไป
ก็สนุกกันนำเนาะ
เด็กน้อยเพิ่นกินมาลำแจ่ม
ห้องจะไปกินทางหน้าอยู่นี่
กินผู้ละน้อย
กำลังสิกินข้าวผัด คุณอาปะไปบ้านอันบ่าวมีบ้านแม่มาลาว่าซั่น ห้วย
กันฮู้ว่าชุยไปน่ะบ่เฮ็ดกับข้าว
โอ้ย หนูก็บ่ป่นกับปูซ้ำเมื่อคืนนี้
อยู่ แต่ว่ากินกับอาสองคน
แม่น
เออ ป่นกับปู
ได้ย่างอยู่หน่อยหนึ่งคืออยู่หั่น
น้ำมันเต็ม มันน่ะรีพี่น้องกับปูน ปูที่แม่ขุดเมื่อวานนี่นะ
น้องกระเดาวะ
ไอ้กบหกโต ไปได้เยื่อยน้ำแม่บัดนี้เนาะ
สิมีนะบ่ ต้องไปเบิ่งซะก่อน
ให้ร้อยมาจะเลี้ยงก่อนจะไป
แม่ มาแต่เที่ยวงานก่อนแม่
มาแต่หนองบัวทองเนาะ
หนองบัวทองว่าซั่น
งานบวชเถิงมันก็บ่มีบุญใหญ่ปานใด พอแต่ส่ำงานบวช แม่นเขาทอดทานคาบเพลบ่ อยากบวชแล้วก็ทอดทานแล้วก็แล้วเลย
บวชหรือโฮดแม่
แม่
บวช
โฮด โฮด
แม่นโฮดติ
บุญโฮด
โอ้ย
โฮดลาวเป็นยาพ่อบ่เคยเป็นหยังแหน่
เออ โฮดนั่นแล้วแม่ ลาวบวชแล้ว มีแต่
บวชแล้วลาวเป็นยาพ่อบ่ได้เลื่อนชั้น
เฮ็ดโฮด เออ โฮด
เป็นยาถาม
โฮด
อันบ้านนาโมงก็สิมีบุญได้แม่
บ่
ได้
เฉพาะจะเฮ็ดทางงาม เมือจะบ่มีคุ้มได้เมือบัดนี้ เขาลงเกตเฮ็ดป้าที่เขา
แล้วเป็นหยังบ่แม่
ใครละเกตเฮ็ด น้องเอ้ย น้องอันผัวไอ้ซุยน่ะ ดู
บาแหล่น่ะ
เออ กับบักเวีย
น้องซุยบ่แม่นติ
น้องอีซุยแล้วบักเวีย บักแหล่
บักแด
บักแด
บักแด บักดุย
อ๋อ
กับบักเวียน ขึ้นรถ
เจ๊ซ้อนจะมาซ้อนท้ายผัว กูคือบ่แห่โค้งผู้ อ้อมบ้านฮอบหนึ่ง
อยากเมือบ่
นี่เข้าไปกับซอยอัน
โรงเรียน
ซอยข้างนี่เด้ ก็อ้อมลงผู้ ซอยหัวแล้วก็มาเข้าซอยกลาง เออ เข้า
ก็เข้าผู้ใดนะ ผู้เพิ่นพาไปเฮือนนายอุ่นผู้ใด โง่
บ่เอาแบบนั้นขนาดเรา
ซอยอันนั้น
เฮือนอีไข่ เฮือนปาลิน เฮือนเจลอง ผู้อ้อมผู้
เฮือน
โดย อย่า
สิอ้อมย่างทางนั้น นี่ลงไปฮอดห้วยก็อ้อมไปซอยเฮือนอันนั้น อ้อมเกี่ยวกลับขึ้นมาพี้ มาทางเฮือนอันพระเอกกลมอย่างกลับเข้าไปทางนี้อีก พอดีฮอบบ้านหนึ่ง
มันยังมันเป็นบ้า มันก็บอกว่าไปไสก็ไปนำ
เออ
เบิ่งหันหน้ามาเฒ่าๆ ซะหน้าเฒ่าๆ
ว่าเขาก็ เออ เขาจะเอารถลงมา
แล้วยามมันดีกับเจ้า
ครับผมนี่เลย
ยามบ่ดีมันก็ขายหน้าเจ้า ดีบ่ดีมันสิหาว่าเจ้าน่ะข่มขืนมัน
เอ้า เกินน่ะ งมเท้างมเท้าอยู่
อยาก
แม่น
เว้าออกมาลาง
คันบ่แม่นให้บาป
เอ้า
งมเท้าแหละ
ขอยนอนใกล้ๆ อยู่พี่
เอ้า
จะไป เออ เออ ขอยปลุก
บ่ว่าสิแจ้งนี่
เอ้า
เฮาก็ฮู้เมื่อนะ เฮานอนเมียบขาเฮาซี้ขึ้น ลงน่ะ น้ำลายเฮาก็นั่น เฮ้ยๆ ดอก เฮ้ยๆ น่ะ
มันอยาก
บัดสิแจ้งพี่เพิ่นจะมางม เฮาก็นอน
มันหิว
เมียบไว้บัดนี้
เอ้า
นอนเมียบ นอนอันนั้นไว้ เพิ่นจะมาขึ้นว่าซั่น
เออ
เว้าเรื่องอันนั้นอันนี้ เขางะอิหยังใส่
บ่พอใจ
แม่น
เออ จะมาผิดกันยามมื้อเช้านะบ่
เออ สิบอกเอาหลายนี้
บ่แล้วล่ะ
ถ้าบ่อยากอยู่อันนี้
ฮะ
มันหายเพิ่นขึ้นบักแฮงๆ เฮาก็ตอบโต้แน่ ให้นี้ก็ไรดอก ทั้งหลับตาทั้งเว้าเฮาก็ได้ มันคอนสิแจ้ง
แล้วมาแล้ว
อ๋อ พุ้นนะ มันเจ้าเหยาะๆ แยะๆ นั่นนี่นะ ผมไปหดสวนพุ้น
เออ
เพิ่นก็ลุกพูดผีดไป ไปหดนะ หดแต่มันมืด
เพิ่นอยากนะ
แม่น เรื่องก็เป็นแนวนี้แหละ ตื่นมากะจองแจงจองแจงกันนั่นเด้ เอื้อยจะหัวตอนโตสอง
โอ้ย หัวได้เนาะ ยังไม่เยี่ยมชม
ผมผิดกัน
ลุก ลุก สิเมี้ยนผ้าห่มว่ะ
จะบ่ได้ปากซ้ำตอนนั้น จะกระดึง เอาธงไว้ในหัวเฮา เอาโมงก็เอาไว้ใน เจ้าเฮาบ่ได้ปาก
อยากเซิงนะ
แม่น
อ๋อ บ่ได้ว่าเซิงดอก ลุกไปหดสวนมันแจ้ง
แม่นอยู่ แม่นบ่ได้อยากเซิง
เพิ่นมาดึงเอาผ้าห่มนำเฮา เพิ่นก็หัว เพิ่นก็หัวอยู่ได้ น้อยหนึ่ง จักหัวอีหยังอะ
แต่จะเห็นหัวนอน นอนพี่เป้อยู่
เฮาได้ยินเฮาสิฮู้เมื่อ เดี๋ยวลุก ลุก
ขอลุก ลุกหดสวนเด้อ มันยังแต่มัน มันยังแล้วบ่ได้ผักบัวหมากโพด
บ่แล้วนะ แล้วไหลไปแต่คืน
ล่าสุดผัวไหลไปหดผักกะโพด
เอามาฉีดให้นางไง
เด้นะ สุดท้ายขายมัน
อีแม่
ยายสอนอยู่บ่ได้ย้อนอันสี
อีแม่
บ่ได้สีแล้วอยู่บ่ได้
บ่ได้สีแล้วอยู่บ่ได้บ่แม่
เอาบอกว่า เออ คันผัวบ่เฮ็ดให้ก็นอนเฉยๆ คันเพิ่นบ่เฉยได้อดบ่ได้
บ่เฉยได้ ข้อยนอนแต่เช้าแจ้ง ข้อยนอนแต่เช้าแจ้ง แค่ว่าบ่เฉย
โอ้ย เฉยก็ได้ เฉยไห้เฉยจ่ม
เจ้าน่ะแจ้งที่จะได้ปลุกหดสวน บ่เฉยได้ได
เฉยหั่นแหละ เฉยไห้เฉยจ่ม
ใกล้แต่ข้อยปลุกเจ้าตอน ข้อย อลัง อลังเป็นหยัง
อย่าให้เอาจอบมาพังเด้
ตอนเพิ่นจังซี่นะ
แม่น ก็สิว่า แล้วคือเอ็นขาดแหละ
ก็มาขึ้นนะ
แม่น
เห็นหน้าได้เอื้อย ในฐานะที่เอื้อยมันเคยมาก่อนเอื้อย มันเป็นอะไรขนาดนี้อยู่
ก็บ่ได้
เนี่ยมันคือกระดอกกระเดียทัศนะบ่
จักเด้
เพราะฉะนั้นแล้ว เว้านำมันดี
ๆ ก็จักยามใดเว้าหาย กะปลูกก็เลยเช้านี่ข้อยหดแล้วเด้อ หมากโพดสาลีน่ะ เจ้าไปหดมันกับกกไม้
เขาจะสีกับมันต่อแล้วเว้ากับมันดีๆ แม่
ก็สิว่า
ยังบ่ต้องเถียงกันแม่
กระจุกกระจิกนี่เนาะ มันก็ว่า กะลุก ข้อยสิพาผ้าห่ม กะดิฉันสิต่อ ปลุกผัวลุก
อันนั้นก็ปลุก ตอนปลุกลุกดอกมัน
ปลุกสอดปลุก
แม่น
ตอนเจ้าสิไปหดต้นไม้นะแม่
มันเป็นอะไรหลังมึงรำคาญบ่ แบบแนวไหน
จัก ครับ
มุนมัด บ่มีอารมณ์
แม่น คันสีตอนแรกกันแล้ว อันนี้บ่ได้สีให้นางเนี่ย ตอนเชียนแจ้งเนาะ นั่นนี่แหละ มาเพิ่นบ่ได้จะดังใจเพิ่น เพิ่นก็มา
หนูเนี่ยบ่ได้เคยปลุกมาเด้อ มีแต่ผู้ชายได้ปลุกหนูเด้อ
เออ
เออ มีแต่ผู้ชายได้ปลุกหนูเด้อค่ะ
ยังมาจ่มว่าไอ้คนนั้น
บ่จักมาจ่ม โอ้ย สานี่
เฮาก็คิดเห็นแต่คำจะว่า ว่าบ่เฮ็ดให้ก็นอนเฉยอยู่ สิเป็นหยัง
แม่น
นอนเฉยบ่ได้แล้วคันหีเราเฮ็ดเอาได้ เอาว่ากันเนี่ย ไอ้ก้อนเนี่ยมันบ่เป็น นอนอยู่บ่ได้เราคัน
โอ้ย แม่มันคันปานนั้นใช่ไหม
โอ้ย บ่คันดอก
บ่ว่านะ บ่ว่าแนวใด
เพิ่นก็มานอน โอ้ ยับไปนอนอยู่พุ้นแหละ ตอนเพิ่นบ่ได้นะ
เพิ่นให้เนาะ
แม่น ทั้งว่าเพิ่นจ่มมัน สิบอกเอา โทรลงไป อีอันนั้นอยู่ห้องน้ำ อีหงะ
<laughs>
แล้วก็หันหน้าไป ไปทางพุ้น
เพิ่นบ่ได้เซิงนะ เพิ่นจะไล่มึงหนี
ไล่หนีอย่างเดียวเนาะ
โอ้ย คงมีเขี้ยว ไม่ไหวจริงๆ เลยค่ะพี่น้องคะ
ยังอ้างหน้าคุณป้ามาอีก
อ้าว คุณป้าบอกอย่าไปอ้างคุณป้าแม่ อ้างตัวเองค่ะ มันบ่เป็นตาสี เขาเลยบ่สี เข้าใจแล้ว
บ่เป็นอ้างได้ว่า ป้าว่าได้รับโดย แม่ว่า ป้าว่าเด้อร่างเด้อ อยู่นำกันตลอดเด้อ เออ โดย แม่ก็ว่าบ่ได้อ้างว่าได้ดอก ก็ห้องเว้า
อยู่หั่นแหละ
มาอยู่ข้างล่างไง แม่คุ้มสีมันนะ เพิ่นมาคุ้มสีได้เด้บัดนี้นะ ตอนนั้นบ่ได้คุ้ม มันมารอบนี้อีแม่คุ้มแล้วพี่น้อง แม่นบ่
แน่ แม่มันว่าคุ้มสีมัน
จากปุ๊บไปฮอดสวน
อีแม่ก็เว้านำมันตรงๆ แม่บัดนี้ก็ได้ เฮ้ย
สวนกับสวนปุ๊บไปฮอด
เฮ้ย ข่อยคันแฮง เฮ้ย เกาให้ข่อยแน่ เฮ้ย เกาให้ข่อยแน่ เออ
เป็นเอาเยอะ
โอ้ย
70 ยังสีเก่ง
จับ เฮาบัดนอนเมดปั๊บ ก็กุมลูกเขาในๆ เฮาก็หมุนแน่นี่
เอ้ย
กูนึกภาพออกเลย
ก็จะมา ฮะ เฮ้อ เฮาว่ามีแต่เฮ้อ เฮ้อนั่น ก็เออ
เปิดฟาดแล้วบัดนี้
ขึ้นได้บาดนี้ ไปทางลำแล้วบาด เฮาได้พังลำหมดเลย มันก่อนที่แจ้ง
ไปทางไปลำ ไปลำ
แจ้งลำ
แทนที่สิหลับสินอน
นอนแล้ว ตะเวนออกจะพอทางโป่งละ มันสินอนนี่นะ เรียกก็ได้ทางโป่งกับกายยังพอจนทางโป่ง
พอก่อนสิแจ้งนั่น
ขอแจ้งแล้วพอประกาศเปิดแล้ว ลุกเด้อ ไปหดเด้อ
แล้วลูกจังเอิ้นลงมาใส่น่ะ
โตโน่ลงมาพี่จังได้ไป
วันนี้เสียงเอิ้นในตอนปลุกนะ
ก็ลูกเอิ้นลงมาใส่เด้ แม่สิลงสีได้มา
เออ อันนี้โว้ย
อันนั้นฮะ
จนเพิ่นลุกแล้ว แม่กัน
เขาไปเหี่ยว
แม่สากแบตเพิ่นไปเยี่ยวอยู่พุ่นเงาคอกไก่พุ่น
คอกเป็ด
คอกเป็ดพุ่น
คุณอา 16 นาทีแล้วเด้อคุณอา
ต่อไปกูกำลังฟัง
โอเค
เรื่องสองผัวเมียมัน
ค่ะ นั่นแหละก็คือประเด็นหรือว่าเหตุผลค่ะพี่น้องเอ๋ยที่เพิ่นเถียงกันมื้อเช้านี้
แม่เฮาเองบัดนี้นะ ถ้าเกิดเรื่องเกิดเหตุการณ์อิหยังเกิดขึ้นมานี่ <coughs> ตอนนั้น FC ว่าของไปคุมมันว่าซั่นไปคุมสีมัน
เถียงคันเฮาบ่อันนั้นน่ะเถียงเพิ่นบ่แพ้ครับ
ถ้าบ่มีหลักฐาน
แม่น
อีแม่ต้องยอมรับความจริงเด้อแม่
<laughs> อีแม่ว่าอีแม่คานแรง เจ้าบ่เฮ็ดให้ข้อยอีแม่ก็ว่าแนวนี้โลดบัดนี้นั่นข้อยก็เครียด
แม่ก็บ่ได้กวน
ลูกก็ยัง
เจ้าแล้ว
อีหลีว่า
ว่าอย่าไปอันนั้นมัน
แม่ก็บ่ได้กวนอีหลีแต่ตอนนอนน่ะบ่ดึกน่ะกเพิ่นเออเป็นแม่จังปลุกล้างล้างจะเป็นหยัง จักเพิ่นตอบว่าเป็นหยังแล้วนี่บ่คัก
แม่ แม่มันคนละประเด็น
ประเด็นนี้นะเป็นของ
อันนั้นประเด็นปลุกอันนี้ประเด็นอีแม่อยากสีมันน่ะ
ประเด็นอีแม่อะนะ
มือลูกเขานะจกเขา
เออก็เคยลูกแต่ได้มาก็ของเคยตื่นมามื้อเช้าแล้วจกตามเทื่อพวกบ่จกพวกก็กำมึงดู กันมันอโลจังซี่เนี่ย
โอ้ยอันนั้นก็ มีแต่ตอนนั้น
บ่กรรมส่วนกรรม
ตอนเฮาอยาก
กำส่วนกำก็แล้วมันพัวอะไรจังจะตื่นมาเช้าคำเมียบ่จกกัน
ตอนเฮาอยากได้เฮาให้กำนะเอา
กำมึงดู
โอ๊ย
กำ
ยามมื้อเช้ามา
ขอบใจ
มันอ
น่ะ
จั่งซี้
โล
เฮามีแต่อันนั้น
มันอโลผัวว่าคำว่าเมียบ่จกก็กำมึงดู กำปั๊บจึง
กำมึงดูจังกรรมมันบอกให้กำจังกรรมบัดนี้นะ
แม่น
กะจ้ามันก็อโลเด้เฮ้ย
มื้อนี้เฮาบ่ได้เว้า
เออบ่เว้าอันมื้อนี้หากมื้อนั้นเจ้าลุกมาแล้วเจ้าจกกับดู
นั่นแหละเฮาอยากให้เจ้าได้
บัดนี้นะถ้าเกิดว่ามันไปแล้วมันไปว่าว่าเจ้าข่มขืนมันเจ้าขืนใจมันน่ะมันถูกต้องได้นี่
ถูกต้อง
อันนี้นะ
ถือก็ถือแล้วเขาบ่ได้ข่มบ่ได้
แม่นความมันเลยได้นี่นะ
พี่น้องเอ้ย
เพราะว่ามันบ่พร้อมเลยมันบ่สมยอมนะเข้าใจอยู่
แม่คันมันอยากมันเฮ็ดเองดอกแม่เอ้ย
แม่น
แม่ก็แค่อดคันซื่อๆคันซื่อ
มื้อเฮาเฮ็ดสิได้ยาก
เออ
บ่ได้
ๆอดบ่ได้
โอ้บ่ได้แล้วฟังแม่กูดิ
<laughs> ไม่ไหวจริงๆ
แต่มันซ่า กระโปงเนาะ บ่คือว่าแม่กูสิคันขนาดนี้ ว่าแม่คันๆน่ะกูนึกว่าคันธรรมดา มันอันนี้มันบ่ธรรมดาเลยเด้อ
มันขั้นเทพแล้วค่ะ
<laughs>
<laughs>
คันขั้นเทพ
มันก็ได้ตามลาย
มันบ่แม่นมนุษย์ <laughs>
คือว่าแล้วหากะเคยบ่รู้จังไดวะ เคยก็เบื่อเป็นนะกูน่ะยังบ่ได้อันนี้
โอ๊ย หนูก็คือกันนั่นแหละค่ะ อืม
ใหม่ๆก็ธรรมดา พอเฮิงไปแห่งก็จืดจาง
ซั้นผัวเมียเขาก็นอนนำกันเฉยๆติ
อันนี้มันเป็นเท่าใดเดือนแล้วโอ้ยยังสีเก่งอยู่แม่กูนี่กูยอม สีต่อไปแม่